I think I like when it rains. You told me to go to the light. And what it's like to feel your pain. Now I'm okay if you're alright. I start to wonder why I came. I dreamed of things you said to me. We stay at your place while it rains. We talk and we laugh and watch T V. I think I like when it rains. You told me to go to the light. And what it's like.
สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่น Everest ตัวท็อปเลยนะครับที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุด Everest Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งอุปกรณ์ตกแต่งให้กับคุณลูกค้าด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดแต่งวิกเตอร์หรือจะเป็นเปลี่ยนล้อนะครับพร้อมล้อแม็ก เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าด้วยคันนี้ที่เตรียมส่งมอบไปกับคุณลูกค้าและมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยน่าสนใจแค่ไหนแล้วก็สวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Everest Wildtrak นะครับปี สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง สิบ สปีด สำหรับด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นตัวอักษร Ford นะครับสีดำขอบขาวนะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี สาม ดวง ไฟ แอล อี ดี นี้ก็ทำเป็นสีขาวนะครับให้มัน match กับตัวรถ บริเวณฝากระโปรงด้านบนนะครับมีติดตั้งคำว่า Wildtrak แล้วนะครับจากโรงงาน ก็ได้ความโดดเด่นขึ้นมานะครับจากรุ่นอื่นๆหรือว่ารุ่นเดิมๆสำหรับตัวไฟนะครับเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี แล้วนะครับพร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C นะครับ มีระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ อันนี้ผมก็เพิ่มเติมตัวครอบไฟหน้าสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับดวงไฟคู่หน้านะครับ สำหรับด้านล่างผมมีการติดตั้งตัวชุดแต่งสเกิร์ตหน้าวิกเตอร์ให้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว ชุดแต่งสเกิร์ตวิกเตอร์สำหรับรุ่น Everest Wildtrak โดยเฉพาะนะครับก็จะมีการออกแบบดีไซน์ด้านล่าง นะครับ ที่จะ มีตัวอักษรคำว่าวิกเตอร์ด้วยนะครับ แต่งขึ้นมาแล้วก็จะดูใหญ่นะครับ ดูความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวคิ้วนะครับ ก็ทำเป็นสีเงินนะครับ สีเงินสีตัดกับตัวพื้นผิวสีขาวนะครับ ดูเพิ่มความหรูหรานะครับ แล้วก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตขึ้นมาด้วย คิ้วด้านข้างนะครับ ก็ติดตั้งตัวคิ้วขนาด สาม นิ้วนะครับทำสีดำเงา รับกับล้อที่เราเปลี่ยนด้วยเดิมจะเป็นแม็กยี่สิบอยู่แล้วนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแม็กยี่สิบเช่นเดิมเป็นของ Oasis นะครับ พร้อมติดตั้งยางโตโยไทยนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ สเปคยางใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลี้ยวไม่ติดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ หน้ายางก็จะดุๆหน่อยนะครับ ใส่เข้ากับตัวล้อก็ดูเต็มซุ้มล้อแล้วก็สปอร์ตขึ้นมาเลยนะครับ อย่างเท่ ด้านข้างนะครับ มีการติดตั้งเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ สีดำสำหรับฟิล์ม ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับ เลือกระดับความเข้มได้อย่างคันนี้ติดระดับความเข้มอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคัน ติดตั้งกันสาดประตูนะครับ เพื่อเผื่อช่วงหน้าฝนหน้าร้อนนะครับ ราวหลังคามีมาให้จากโรงงานนะครับ ซึ่งสำหรับ Everest Wildtrak ราวหลังคาจะถูกยกสูงขึ้นนะครับ ไว้สำหรับรองรับพวก กรณีที่ลูกค้าเอาไปติดตั้งเต็นท์นะครับ เป็นยึดขาเต็นท์หรือว่าขาสัมภาระต่างๆได้เลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ มีติดตั้งตัวเข้าไฟท้ายสีดำให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อรับกับตัวไฟท้าย แอล อี ดี Signature ของรุ่นนี้นะครับ โดดเด่นนะครับทำให้ไฟท้ายดูโฉบเฉี่ยวเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น แอล อี ดี Signature ก็จะได้ความหรูหราด้วยนะครับ เอกลักษณ์มีสไตล์ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ มีระบุคำว่า Wildtrak สำหรับด้านล่างมีติดตั้งตัว ชุดสเกิร์ตหลังนะครับ เป็นของ Victor เช่นเดียวกันนะครับ ตกแต่งปลายท่อคู่เลขแปดนะครับ พร้อมรีเวเตอร์สีเงินให้นะครับ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตขึ้นมาเลยนะครับ สำหรับรถตอนนี้ก็เริ่มทยอยลงแล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดเนี่ยก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนอยากสั่งจองรถจองได้เลยนะครับ พร้อมส่งรถให้ถึงบ้าน แล้วก็พร้อมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่น Everest Wildtrak ตัวรุ่นท็อปสุดที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ กับชุดแต่งรอบคันไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดแต่งวิกเตอร์หรือว่ามีการเปลี่ยนล้อพร้อมล้อแม็กนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านฟรีด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
You told me to go to the light. And what it's like to feel your pain. Now I'm okay if you're alright. I start to wonder why I came.